สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ ก็เป็น deck profile ของ Cardinal Dominus Office Legis ครับผม ที่เติมของจาก ดี ซี พี ศูนย์หก เข้าไปแล้วนะครับ ก็ มาดูที่ว่าของ sup ใหม่ มันจะทำให้เลกิสเก่งขึ้นมากน้อยขนาดไหน โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู list กันเลยดีกว่า โอเค เริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยเป็น ride line ride line ก็เราจะใช้เป็น ตัวของ อ่าเกศูนย์เริ่มหลังจั่วหนึ่งครับโควีแล้วก็ลูทิสครับผม เมื่อลงช่อง vanguard search หาโลกหนึ่งใบจาก deck ครับ แล้วสับกล่อง โอเค แล้วก็เป็นเกรดสองเป็นคอมบาดัชเชอร์ครับ skill auto ช่อง rear guard ถ้าเกิด unit ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าเมื่อ unit นี้โจมตี แล้วก็มี set order สองใบใน order zone unit นี้ได้รับ หมื่น จนจบการต่อสู้ แล้วก็ auto จาก drop zone นะครับผม เมื่อทำการเล่น set order จากมือลง order zone counter blast หนึ่งใบ call ใบนี้ลงช่อง rear guard ครับผม แล้วก็ เลกิสครับผม skill ก็คือ auto ช่อง vanguard เมื่อลงสนามครับผม สามารถ เล่น ออเดอร์โลกจาก drop หรือมือได้เลยทันที โดยไม่เสียค่า cost นะครับ แล้วก็ auto ช่อง van ครับ เมื่อโจมตี ถ้าโลกเป็น Abyssal Dark Knight ครับ สามารถ counter blast หนึ่งใบ ทุกๆสองใบ call Plant token หนึ่งเอ้ย ทุกๆสองใบ call token Army หนึ่งใบลงสนามช่อง rear guard ครับผม แล้วก็ vanguard จะปัด ห้าพันด้วยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับ ride line เดี๋ยวต่อไปเรามาดูที่ main deck กันดีกว่า main deck ก็ ใบแรกก็เป็นเลกิส สามใบใส่มาเป็นตัวเพอนะครับ ทำให้เลกิสแรงขึ้น แล้วก็ เป็นเกรดสามใบใหม่จาก ดี ซี พี ศูนย์หก ครับผม นูโวเลีย auto text auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี unit นี้ได้รับ สองพัน ตามจำนวนการ์ดโลกใน order zone ทุกๆ หนึ่งใบจนจบการต่อสู้ แล้วก็ auto เมื่อ unit นี้ถูก retire จากช่อง rear ถ้าโลกเป็น Abyssal Dark Knight นะครับ คุณสามารถ call Plant token หนึ่งใบลงสนามได้ เมื่อถูก retire นะ โอเค เป็นใบเก่งเลย เอามาเป็นตัวของเติมเติมบอร์ด ได้ดีมาก โอเค ก็เลยใส่มาสี่ใบเลย โอเคครับผม อันนี้เกรดสามต่อไปเป็นเกรดสองนะ เกรดสองจะมีเพนกวินครับผม เทคทัน ก็คือเมื่อ unit นี้ถูก retire นะครับผม ไม่ใช่ เมื่อ unit นี้ถูกทิ้งจากมือใน turn ของเรานะครับผม ดูห้าใบบนสุดกองการ์ดครับ หา set order หนึ่งใบจากในนั้นนำขึ้นมือและสับกองครับผม ใส่สี่ใบเลยเป็นใบทิ้ง เพราะว่าเลกิสมันได้ทิ้งทุก turn อยู่แล้ว โอเค ต่อไปก็จะเป็นของคาร์ดินัสดาโก คัจจามืด <laughs> คัจจามีน ชื่ออะไรก็ตามแต่ เทคก็คือ continue ไม่ทุย continue ช่อง rear guard ถ้าโลกของคุณเป็น Dark Knight หรือ Abyssal Dark Knight unit นี้ได้รับความสามารถในการ boost แล้วก็ intercept จากแถวหลังได้ แล้วก็ คอนช่องการ์ด ถ้าเกิดโล่ของคุณเป็น Abyssal Dark Knight อย่างนี้ shield เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น ครับผม มาเป็นการ์ดการ์ดแล้วก็มาเป็นการ์ดช่วยเป็นตัวตีแล้วก็เป็นตัวการ์ดด้วยในสนามใส่มาสองใบนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเกรดหนึ่งครับผม ใบแรกที่ต้องใส่อยู่แล้วก็คือ พี จี ครับผม ใส่สี่ครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของ Cardinal Pigma Ecospa นะครับผม เทคก็คือ auto ช่อง rear ครับผม เมื่ออยู่ในนี้โจมตีหรือ boost ถ้าเกิดโล่ของคุณเป็น Abyssal Dark Knight นะครับผม retire token เงาของคุณหนึ่งใบ แล้วก็ทำการ Counter Charge เป็นการ์ดคืนคอร์สนั่นเอง ส่วนใบนี้ก็เหมือนกันครับ โอบาไมเป็นการ์ดที่เมื่อเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ boost Order Zone ถ้าใน Order Zone คุณมี set Order อยู่นำใบนี้เข้าสู่ soul แล้วก็หงาย dam นะครับผม ก็คือเกรดหนึ่งสี่ใบนี้เอามาเป็นการ์ดคืนค่า cost ให้กับตัว Vanguard นะ ให้มันสามารถวนของได้ง่ายขึ้น วน dam ได้ง่ายขึ้น โอเค ต่อไปก็หมดแล้วสำหรับตัวของ normal unit แล้วก็จะเป็นของ order ละ order โลกก็ผมจะใส่ประมาณ เก้า ใบนะ ก็จะมีของ order โลกเกรดสามนะครับผมที่จะปัดพลัง token unit เอ้ยโทเค็นเงา เมื่อลงสนามปัด ห้าพัน นะ ใส่ สาม ใบ โอเค แล้วก็มี order โลก retire rear guard แถวหน้าครับผม แล้วก็ออเดอร์หมาป่าจั่วมือครับผม ใส่มา สี่ ใบเลย เพราะว่าเลกิสมือค่อนข้างน้อย แล้วก็เป็นออเดอร์เรียกโทเค็นนะครับผมหนึ่งใบ ใส่ก็จะใส่ประมาณนี้ โอเค ต่อไปมาดูส่วนของ trigger บ้าง trigger ก็จะใส่เป็นคีธรรมดาครับผมสี่ใบ แล้วก็คีธรรมดาเหมือนกัน แต่คนละหน้าสามใบ เป็นคีเจ็ดนะ แล้วก็ใส่ดอเทค ใส่ดอสี่ชึบชึบนี่ ใส่ดอสี่ใบเพราะว่าเลกิสค่อนข้างต้องการมือมากในช่วงนี้ จากนั้นก็เป็นของ heal trigger heal ธรรมดาสองใบครับผม heal text กันคีกัน WAVE อย่างละใบ แล้วก็ over trigger ของสีเทานะครับผม อันนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวของ decklist ของเลกิสที่ผมจัดขึ้นมา โอเค เดี๋ยวต่อไปก็จะไปดูที่ของสาธิตการเล่นเบื้องต้นแล้วกันนะ โอเคเอ่อโอเคครับผมก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ช่วงการสาธิตการเล่นเบื้องต้นของเลกิสของผมแล้วกันนะ โอเค ก็ อันนี้เราจะเล่นเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเริ่มหลังก็ได้อะสมมุติว่าเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผม ก็เข้า turn มาจั่วครับผม โอเค จากนั้นในมือนี้ก็ทิ้งเป็น อ่ะ ทิ้งเป็นออเดอร์เกรดสามเลยก็ได้ครับ แล้วก็ทำการ ride ขึ้นไปเกรดหนึ่ง พอขึ้นเสร็จครับผม จากนั้น skill ของเกรดหนึ่งครับ หาออเดอร์โลกจากใน deck นะครับผม อันนี้ถ้าเกิดแนะนำก็คือ ควรจะมีออเดอร์หนึ่งใบไว้เล่นตอน turn เกรดสองแล้วก็ณ turn ขึ้นเกรดสามควรจะควรจะเล่นออเดอร์หมาป่านะครับผมเพราะงั้นผมจะเอาหมาป่าขึ้นมือแล้วกันนะโอเค เพื่อที่จะเอาดึง Combine ออกมาได้ ดึงออกมานะ แต่ว่าได้ใช้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่ว่าเขาจะให้ dam เราหรือเปล่าโอเค จากนั้นก็ผ่าน turn เลยไม่มีอะไร แล้วเขาก็ตีมาโอเค damage check เอื้อเกรดสองเข้าไปโอเคครับครับผมเข้า turn จั่ว ได้เป็น draw trigger นะ อันนี้เราก็ทิ้ง draw trigger ได้เลย แล้วก็ ride ขึ้น Combine Rusher ครับผม จากนั้นพอขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็เล่นออเดอร์เป็นออเดอร์หมาป่านะครับผม ทำการเล่นออเดอร์หมาป่าแล้วก็ทำการ soul blast ครับผมจั่วหนึ่งใบ ปึ๊บเข้าไปโอเคเป็น พี จี นะครับผม จากนั้นก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เอา Combine ตีครับผมได้เช็คเลย ปึ๊บอ่า เป็นตัวคืนคอนะ หงาย dam ตัวหงาย dam นะ โอเคพอเข้า turn เขาก็ณตอนนี้ก็ ถ้าเกิดอยากทำไอ้นี่ก็ปล่อยได้เลยครับผม เพราะว่าของเรามันใช้ dam ได้อยู่แล้วโอเค damage check อื้อไม่มีอะไร โอเค ประมาณนี้อ่ะสมมติว่าได้คีย์ด้วยอ่ะให้สอง dam เลย แถมแถมแถมให้ให้โอเค เข้าเข้า turn เราครับ เข้า turn แล้วจั่วครับอ่าฮะสถานการณ์อย่างนี้ทิ้งอะไรดีปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ถ้ามีเลกิสอยู่แล้ว ผมแนะนำว่า มีถ้าเกิดสมมติว่ามีเลกิสไว้ persona อยู่แล้ว ผมแนะนำว่าทิ้งออเดอร์ได้เลยครับ เพราะว่ายังไงมันก็ได้เล่นอยู่แล้ว turn ไปตอน turn เพอครับผมทิ้งหมาป่าครับผมออเดอร์หมาป่าแล้วก็ ride คาร์ดินัสโดแมทออฟฟิศเลกิสครับผม จากนั้นเทคของเลกิสทำงานครับผม เราจะแปะอะไรก็ได้นะ ถ้าเกิดอยากได้พลังก็แปะเป็นออเดอร์เกรดสามเอาก็ได้ปึ๊บเข้าไปโอเคไว้ประมาณนี้ หวังว่าจะเห็นกันโอเคเห็นกันครับผม แปะเสร็จสามารถเล่นฟรีจากมือได้เลยจากค่าจากความสามารถของเลกิส จากนั้นเราก็แปะเพิ่มจากมือหนึ่งใบครับผม แปะหมาป่าไปเลย จากนั้นพอตอนที่แปะเสร็จเราก็เอา Combine ออกมาปึ๊บ แล้วก็ skill ครับจั่วหนึ่งใบ จากนั้น skill ของ Combine ทำงานครับผม เมื่อทำการเล่นออเดอร์ set order จากมือครับผม counter blast หนึ่งใบ call Combine Rusher ลงสนามปึ๊บเข้าไป โอเค จากนี้ เราจะบุกแล้ว โอเค จากนั้นเราจะลงอะไรดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ ลงไอ้นี้ มาที่ช่องนี้ก็ได้ผม แล้วก็ call เอ่อเอคอป้าโอเค เดี๋ยวเอาที่เหลือขึ้นมือละ จากนั้นเราก็ไปแค่นี้เลยก็ได้ จะได้แบบมีมือไว้ทำอย่างอื่นด้วย โอเค เอาทาง โนโวเลียตีก่อน โนโวเลียมันจะปัด สองพัน ตาม set order โลกใน order zone นะครับ มี สาม ใบ มันจะมันจะปัดอีก หกพัน กลายเป็น สิบเก้า ใส่ van โอเค จากนั้นเอาข้างนี้ตี อ่ะ เอา van ตีก่อนเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะได้ wave แล้วก็เอาข้างตี ครับผม เอา van ตี จากนั้น skill ครับผม เมื่อโจมตีครับผม counter blast หนึ่งใบครับ แล้วก็ทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ ทิ้งอะไรดี ทิ้งอะไรดี อืม เรามีตัวคืนคอร์สอยู่แล้วเพราะงั้น ทิ้งผมจะทิ้งเป็นโอเวอร์ไมครับผม จากนั้นก็เราจะมีสามใบ เราสามารถ call ได้หนึ่งใบ call call แค่เงาได้หนึ่งใบนะครับ จากนั้นเราก็ call ทับตัวของเกรดสามได้เลย และ skill ของเกรดสามจะทำงานครับผม เมื่อถูก retire จากช่อง rear guard สามารถ call token เงาเพิ่มลงสนามได้อีกหนึ่งใบ ทีนี้ก็เลือกครับว่าจะ call ซ้ายหรือขวา อ่ะ ขอให้ Combine นะ โอเค จากนั้น skill ของออเดอร์เกรดสามออเดอร์โลกเกรดสามนะครับ โทเค็นเงาเข้ามาใน turn นี้ครับ มันจะได้ตัวละห้าพันกลายเป็น จะยืน ตัวละสองหมื่นนะโอเค van ตีครับได้เช็คไปเลยเช็คไปที่หนึ่งเป็นเลกิสครับผมมาที่สอง heal trigger ครับผมอ่าสมมติว่ามี dam เยอะกว่าแล้วก็ให้ข้างที่ กลัวว่าข้างที่พลังน้อยกว่าอืมข้างนี้สองหมื่นข้างนี้ หมื่นอันข้างนี้สามหมื่นอ่าเราให้ข้างนี้ก็ได้ข้างนี้ก็จะออกสามหมื่นละ แล้วก็ฟื้นฟูหนึ่ง โอเคข้างนี้ตี อือฮึอันนี้จะเป็นสามหมื่นข้างนี้ boost แล้วก็ตีข้างนี้ก็จะออกสามหมื่นเหมือนกันโอเค ประมาณนี้ใน combo ช่วงแรกโอเคจากนั้นเข้า turn เขาเขาก็จะขึ้นเกรดสามแล้วโอเคณจุดนี้ถ้าจะใช้ Combine Archer อ่าสมมติเขาตีมาเรารับไป ปึ้งเข้าไปเอามีแค่แบบ dam พอเล่นก็พอครับ dam สอง dam พอเล่นก็พอที่เหลือก็ การ์ดได้ อือฮึ พี จี เข้าไป อืมฮึอ่ะ พี จี ฮิวไป ชึบ อ่ะรับอีก dam ก็ได้ให้ให้ให้ขี้ครับพลัง van โอเค เข้า turn ครับผม stand จั่วอ่ะโหได้ฮิวด้วยสุดยอดจากนั้นทำการเพอเลยครับผม persona อะไรครับผม ไว้การล่วง persona อะไรครับผมแล้วก็จั่วหนึ่งใบอ่ะจั่วหมาป่าขึ้นมาแล้วงั้นเราก็ดูใน drop ที่ว่าเรามีออเดอร์ไหมถ้ามีก็เล่นจาก drop ก็ได้ครับเป็นหมาป่าหนึ่งใบ แล้วทำการจั่วฝึก Combine Archer แล้วก็เล่นออเดอร์จากมือได้ผมเป็นออเดอร์หมาป่าอันนี้เราก็เสียค่า cost ในการ soul blast หนึ่ง แล้วก็จั่วหนึ่งอืมโอเคประมาณนี้ จากนั้นก็เดี๋ยวเราจะทำการดึงนี่ลงมาแล้วก็ call เป็นตัวนี้ก็ได้ นูวเรียไป โอเคครับผมจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะทำ combo เออเท่าไหร่นะ combo ห้า wave นะโอเค combo ห้า wave ผม ณตอนนี้ก็มาเช็คดูก่อนว่าเรามีการโลกกี่ใบนะเรามีการโลกห้าใบสามารถ call ได้สองใบถ้าเกิดเราทับนูวเรียมันจะกลายเป็น call ได้สามใบ เพราะงั้นเราก็เลือก call ทับเลยเราจะ call ไปไหน โอเคครับผมเราจะเอาตัวของ อันนี้ boost แล้วก็ตีเลย สิบสามบวกกับอีกหมื่นกลายเป็น ยี่สิบสามมีเพอร์สามสิบสามกับอันนี้กลายเป็นสี่สิบแปดครับผมใส่ van สี่สิบแปดเลยนะโห ตีแรงจริงๆครับผมตีเสร็จก็เอาข้างนี้ตีเลยก็ได้ จะ boost ก็ได้นะครับไม่ boost ก็ได้แต่ว่าตัว combine มันตีแรงอยู่แล้วเราก็ไม่ต้อง boost ก็ได้กายครับตีมันก็จะออก ฝั่งตรงข้ามไม่เกรดสามเรามี set order สองใบใน order zone นะครับมันก็จะเป็นหมื่นสองหมื่นแล้วก็มีเพอร์ด้วยกันเป็นสามหมื่นนะตีเข้าไป จากนั้นเราก็เอา van ตีเลย เข้าบาตี ครับผมตีจากนั้นณจุดนี้ ก็เล่น skill เลยทำการ counter blast หนึ่งใบ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งเป็นอะไรดีทิ้งเป็นอะไรดีทิ้งเป็นอะไรดีอ่า dam มันไม่ค่อยนี่แล้วโอเคเราทิ้งเป็นโอบามาอีกใบก็ได้ทิ้งโอบามาเว้ย จากนั้นก็ทำการ call เป็นโทเค็นเฮ้ยติดตลอดเลยเว้ยเอ่อทำการโทเค็นเงาครับผม call ลงเลยแล้วก็ call ทับนี่ ครับผมจากนั้น skill ของนูเรียทำงานครับมันจะเลือก call ทับหนึ่งใบลงนี่แล้วเราก็ call เพิ่มอีกใบหนึ่ง อ่ะขอตรงนี้ก็ได้ โอเคได้แล้วประมาณนี้ โอเคทำการได้เช็คครับผมเช็คครับ เลกิสอีกแล้วแล้วก็อ่าใบนี้ สุดยอดจริงๆครับผมเลกิสขึ้นมือตลอดเลย โอเคครับค่านี้มันก็จะได้รับตัวละ ห้าพัน นะที่ลงมาไม่นับตัวนี้นะตัวนี้อยู่มานานแล้วมันรับแค่ลงมาใน turn มันก็จะมีสามตัวนี้มันจะได้ตัวละ ห้าพัน ค่านี้จะเป็น สองหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ครับผม ครึ่งแสนอะ ห้าหมื่น ใส่ van แล้วก็ค่านี้ก็ตี สองหมื่น สามหมื่นห้า สี่หมื่นห้า ครับผม โอเคก็จะออกประมาณนี้สำหรับการแบบ เล่นเบื้องต้น ก็ถ้าเกิดรู้สึกว่ามือมันน้อยหรือใครจะเปลี่ยนใบ อะไรนะใบ retire ไม่ใช่ใบ retire ดิใบที่เป็นตัว boost ใบนี้ จะเปลี่ยนเป็นการ์ดจั่วก็ได้นะสำหรับตัวจั่วเอามาจั่วได้ เพราะว่าเลกิสนะตอนนี้มือค่อนข้างน้อยนะในการเล่น โอเคครับผมก็ น่าจะประมาณนี้น่าจะครบถ้วน แล้วก็ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ